Outlaw Motorcycle Club เพราะกฎมีเอาไว้แหก กำลังมันกับวลีกฎมีเอาไว้แหก เรื่องจริง วิถีห่ามๆแบบไม่แยแสสังคม มวลรวม พวกเขายินยอมตอบรับข้อเสนอของทางรัฐเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จารีตที่เขียนใช้ขึ้นเอง ไลฟ์สไตล์ที่ระเบิดกรอบ อิสระเหล้ายา เซ็กส์ และอาชญากรรม นิยามเป็นสรรพคุณแน่ๆ ที่เรากำลังจะเข้าซับเอาความจากก๊วน OUTLAW GANGSTER ระดับตำนาน ที่ตั้งเป็นโมเดลวัฒนธรรมที่น่าสนใจ ซึ่งรัฐเองก็ยังเฝ้าจับตาอย่างใกล้ชิด Charity Event งานกุศลเราก็มีเรื่อง กิจกรรมสันทนาการนั้นเกิดให้เห็นอยู่เป็นกิจ สำหรับงานอีเวนท์ที่เสมือนเป็นส่วนหนึ่งของวิถีคน Outlaw กระนั้นภาพที่ออกมาผ่านสื่อกลับถูกลงความเห็นว่าเป็นกิจกรรมด้านลบ ที่จัดขึ้นเพื่อบังหน้ากิจกรรมที่ผิดกฎหมาย เป็นรูปแบบที่แอบแฝงมากับอาชญากรรม ยา และสารพัดเรื่องผิดสำแดงแน่นอน ซึ่งทางรัฐเองก็แอบมองอย่างใกล้ชิด แถมปรามให้งดกิจกรรมดังกล่าวอยู่เนืองๆ เนื่องจากจะเข้าข่ายหมั่นไส้จากแก๊งคู่อริ ที่พร้อมจะมาหาเรื่องถึงถิ่น พลอยให้ประชาชนคนธรรมดาที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ รับบาดเจ็บ หรือกระทั่งเสียชีวิต เหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นบ่อยๆ หรือแทบทุกครั้งที่จัดเป็นอีเวนต์ ซึ่งผลจะลงเอยที่จะต้องมีคนเลือดตกยางออก ตัวอย่างเช่น มีการยิงกันของแก๊งคู่อริในปี สองพันห้า ระหว่างการเดินทางในแคลิฟอร์เนีย หรืออีกเหตุการณ์ในปี สองพันสอง ที่มีการสังหารสมาชิกชาวแก๊ง Warlock เอ็ม ซี ในเพนซิลเวเนีย หลังสิ้นกิจกรรม และกำลังแยกย้ายกันกลับที่ตั้ง Identification บอกมาข้าคือใคร บัตรประชาชนของแก๊ง Outlaw นั้นคือโลโก้ที่ติดตั้งไว้หลังเสื้อกั๊ก ที่แตกต่างและสวยงามในแบบที่วิจิตรแตกต่างกันไปตามคอนเซปต์ดุๆที่คิดกันได้ ในความต่างเหล่านั้นเอง มันถูกจัดแบบเป็นชั้นของการปกครองที่ชาวแก๊งนั้นต่างรับรู้ ซึ่งตรงกลางเป็นโลโก้แก๊ง ชื่อแก๊ง ด้านล่างบอกที่ตั้งรัฐ เมือง และตัวหนังสือ เอ็ม ซี แม้ในรูปแบบที่ดูคล้าย ทว่ารูปแบบสี และขอบของตัวหนังสือ คือชั้นของเครื่องหมายที่แตกต่างกันตามความอาวุโส บางรุ่นมีปก มีแขนเสื้อ มีเครื่องหมายพิเศษ ที่คนนอกยากที่จะเข้าใจ ซึ่งอาจเห็นในรูปแบบของกั๊กสียีนเสมอ ต่างไปจากกั๊กหนังสีดำที่เจนตาอีกด้วย เครื่องหมายแก๊ง แพท คือทรัพย์สมบัติของแก๊งที่สามารถจะให้เรียกคืนจากสมาชิกเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่ใช่สมบัติส่วนตัวของสมาชิก ทว่าสมาชิกมีหน้าที่ต้องรักษาไว้ยิ่งชีพ สมาชิกต้องทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้เครื่องหมายแก๊งนั้นตกไปอยู่ในมือของแก๊งคู่อริ ซึ่งนอกจากถูกหยามหมิ่นอย่างรุนแรงจากสมาชิกด้วยกันแล้ว ยังถือว่าหมดพ้นสภาพจากสมาชิกชาวแก๊งอย่างถาวร และแน่นอนว่ามันจะจบเหตุการณ์นี้ด้วยโศกนาฏกรรมที่ตามมา อย่างไรก็ตาม กลุ่มที่ปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมาย อย่าง ฮอค Harley-DAVIDSON Owner Group พวกเขาต่างก็ใส่กั๊กหนังสีดำ มีการตกแต่งเครื่องหมายแบบเดียวกัน ทว่าความต่างที่ ฮอค จะไม่มีการใช้ตัวหนังสือ เอ็ม ซี แสดงไว้ให้สะกิดตา One Percenter ถูกกฎนะ แต่แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราจะเห็นเครื่องหมาย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ติดหราหลังเครื่องหมายการค้าของชาวแก๊ง มันเกิดขึ้นจากเหตุการณ์ เอ เอ็ม เอ หรือ American Motorcycle Association นั้นออกกฎเหล็กเพื่อควบคุมวิถีของชาวสองล้อให้อยู่ในกรอบศีลธรรมอันดีงาม ก็โอนะ แต่ชาวแก๊งนอกกรอบยอมรับมันได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ที่เหลือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือรูปแบบการใช้ชีวิตที่เขาเป็นผู้กำหนดเอง เหตุการณ์ครั้งนั้นสร้างความไม่พอใจให้ผู้คุมกฎหลัก มันคุกรุ่นกระทั่งก่อตัวเป็นจราจรย่อมๆ ในงาน Gypsy Tour Motorcycle Rally ที่แคลิฟอร์เนียในปี หนึ่งเก้าสี่เจ็ด ซึ่งหลังจากที่ดื่มกันเมามันกันเต็มคราบ ชาวแก๊งจำนวนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ไปก่อความวุ่นวายขึ้นในเมือง มีการเผา ทำร้าย ทำลายข้าวของ เหตุการณ์ครั้งนี้รัฐยอมไม่ได้ เอ เอ็ม เอ รับลูกพร้อมลงดาบไม่รองรับการเข้าร่วมของชนกลุ่มนี้ สำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคที่ทำหน้าที่คุมบังเหียน เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ บุหรี่ อาวุธปืน และวัตถุระเบิด หรือ เอ ที เอฟ ยังตราหน้าให้พวกเขาเหล่านั้นเป็นแก๊งนอกกฎหมาย และนั่นก็เกิดเป็นกระแสแอนตี้รัฐมาอย่างต่อเนื่อง ทั้งเปิดเผยและเกมใต้ดินเหมือนหนังซีรีส์